อาทิตย์นี้ยุ่งและอยู่ที่เทียนเหวิน อาจจะกลับปักกิ่งไม่ได้
โอเค งานยุ่งจะไม่กลับก็ได้ แต่ทุกวันต้องติดต่อกันนะ หาเวลาติดต่อก็พอ รักษาความรักไว้
โอเค
ผู้กองลู่จะกลับมาเมื่อไหร่เหรอ อาทิตย์หน้านะ อาทิตย์หน้า นี่เพิ่งวันจันทร์เองนี่ ก็เขาอยู่ที่เทียนเหวินนี่ ถ้าไปกลับทุกวันมันลำบากแล้วก็เหนื่อยเกินไป โตแล้วก็ทำเพื่องานกันทั้งนั้นนั่นแหละรีบขึ้นไปสอนการบ้านชินเซียวนานได้แล้วเดี๋ยวต้องทำโอทีอีกปะ จ้าจ้า
หน่วยสวัสด
กลัวนายไม่กลับมานี่แหละ
เพิ่งทำเสร็จครับ อาทิตย์นี้ผมให้ผู้กองสองคนลาหยุด
โอ้ ให้หยุดทีเดียวสองคนนี่นายจะไหวเหรอ
ผมลาไปตั้งนาน ควรจะให้พวกเขาพักบ้าง และต้องรายงานด้วยว่า ผมจะแต่งงานแล้ว
สาวที่ฉีหนิงกลับมาคบนายเหรอ
คนปักกิ่งครับ
ไม่เคยได้ยินหัวหน้าเก่านายบอกเลยเห็นบอกกันหมดว่านายโสดไม่มีชีวิตส่วนตัวอะไร
รู้จักตั้งแต่เด็กครับ
รู้จักตั้งแต่เด็ก แล้วยังรีบจัดงานแต่งอีกเหรอ
รีบครับ ยิ่งเร็วยิ่งดี
แหมผู้กองลูกของเราก็มีวันนี้เหมือนกันนะ <laughs>
ไม่กลับบ้านหลายวันเนี่ยพี่สะใภ้ไม่โกรธเหรอ
เดี๋ยวโทรศัพท์ไปหาเธอ
นี่พวกคุณน่ะเหมาะกันดีจริงๆนะมีอะไรก็แค่โทรคุยกัน
เมื่อก่อนอยู่กันคนละที่ โทรคุยกันทุกวัน เดือนหนึ่งจดหมาย2 ฉบับ
แล้วเลิกกันเหรอ
ฉันยังเหลือข้อสอบอีก1 ห้องต้องตรวจให้เสร็จก่อนที่เธอจะนอน ไม่งั้นเดี๋ยวเธออดนอนรอฉันอีก นาย ภายใน1 ชั่วโมงห้ามพูดนะ
จะยังไงผมก็เป็นรองหัวหน้านะคุณบอกไม่ให้พูด ผมก็ไม่พูดอยู่แล้ว งั้นก่อนหน้านี้คุณกับเธอใครทิ้งใครอ่ะ โอ้ย ไม่ถามก็ได้
ฉันยังเหลืออีกครึ่งชั่วโมงก็จะประชุมแล้ว วันนี้ประชุมกับสำนักงานบัญชีแล้วก็สำนักงานทนายความนะ
ซื้อน้ำอัดลมมาแล้วรสไหนดีเดี๋ยวเก็บให้
รสพีชขาวเย็นได้ ทำไมไม่พูดล่ะ
เธอชอบรสพีชขาวตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็อร่อยนี่ ตอนเที่ยงนายกินอะไรเหรอ
ข้าวที่โรงอาหาร เนื้อสองผักสาม
สวัสดิการดีนี่
เธอล่ะ
กินเกี๊ยว
ไม่เบื่อเหรอ
แหมงานยุ่งเกินไปก็เลยไม่มีอารมณ์คิดว่าจะกินอะไรดีมีอะไรเหลือก็กินทั้งนั้นแหละ ไม่พูดอีกแล้วเนาะ
เดิมฉันก็พูดน้อยนี่
ก็จริงนะ ไม่เปลี่ยนเลยสักนิดเดียว เอาเถอะเดี๋ยวฉันโทรหานายนะฉันจะไปเตรียมประชุมก่อน
อืม ไม่รบกวนเธอละ วางนะ
ลืมบอก bye bye
บายบายก็ไม่พูด
คุณชอบดื่มตอนเย็นนี่ ไม่ดื่มเดี๋ยวจะไม่อร่อย
อ๋อขอบคุณนะ
กลับมาก็หลบหน้าผมตลอดเลย
เปล่านะ ใช่แล้ว คุณรู้ไหมว่าแหวนยี่ห้อไหนดีบ้าง แหวนมั่นน่ะ
แหวนมั่นเหรอ
ฉันอยากไปดูหน่อยนะ
ของแบบนี้ควรให้ผู้ชายซื้อนะ
ถ้าฉันอยากซื้อก็ซื้อได้นี่เดี๋ยวให้เขาซื้ออีกคู่แล้วเราค่อยใส่สลับกันก็ได้
อืม ฮ่า
ขอบคุณนะ
อ่ะ